บทที่ 77 ของชดใช้ ลั่วอูคิดว่าการจ่ายค่าคุ้มครองนั้นช่างคุ้มค่าจริงๆ ทั้งๆที่มันควรจะเป็นปัญหาใหญ่แต่เขากลับแก้ไขได้ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำ นอกจากนี้เขายังได้ตอกหน้าหลี่ชวนเฉิงบุตรชายขององค์ชายรัชทายาทแห่งพิงหนาน ณ ลานหน้าคฤหาสน์แห่งหนึ่งในมณฑลหมิงหนาน หงเฉาเดินทางมาพร้อมกับองครักษ์ในชุดเกราะเงิน2 คน เนื่องจากมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในลานอื่นๆ หงเฉานั้นเป็นสาวใช้ขององค์หญิงเจียโรและทหารในชุดเกราะสีเงินก็เป็นองครักษ์ขององค์หญิง พวกเขามาที่นี่เพื่อแสดงเจตจำนงขององค์หญิงเจียโร ไม่มีใครคาดคิดว่าองค์หญิงได้มาถึงมณฑลหมิงหนานแล้ว คฤหาสน์อีกหลังเองก็ได้เปิดลานบ้านแสดงการเคารพและยินดีต้อนรับ แม่บ้านนามว่าบีอูเดินออกมา ยินดีต้อนรับท่านหงเฉาไม่ทราบว่าองค์หญิงเจียโรอยู่ที่ไหน ในเหนือหัวของเรากำลังรอคอยการเสด็จมาถึงของนาง แม่บ้านยิ้ม หงเฉากล่าวไม่ต้องรอหรอก องค์หญิงจะไม่มาที่นี่คฤหาสน์แห่งนี้ ทำไมกันล่ะแม่บ้านทำความประหลาดใจ ปกติแล้วองค์หญิงเจียโรจะเลือกพักอาศัยในอาคารของราชวงศ์ท้องถิ่นเป็นที่พักชั่วคราว และทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับองค์หญิงเจียโรเพื่อเยี่ยมชมณฑลหมิงหนานก็คือการเลือกพักอาศัยชั่วคราวที่นี่ หงเฉาพูดอย่างใจเย็น เหตุผลก็คือบุตรขององค์ชายรัชทายาทแห่งพิงหนานจะต้องออกมาพบนางด้วยตนเอง แม่บ้านวิ่งกลับไปที่บ้านอีกหลัง เมื่อได้ยินข่าวนี้หลี่ชวนเฉิงก็รีบเดินทางออกจากคฤหาสน์ของเขาในทันที หลี่ชวนเฉิงงงงวย หงเฉาน้องเจียโรมีปัญหาอะไร องค์ชายองค์หญิงเจียโรบอกว่าโปรดอย่าเรียกนางอย่างนั้น นางรู้สึกคลื่นไส้เจ้ากะ หงเฉาพูด นางไม่ใช่คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน หลี่ชวนเฉิงตกใจ ทำไมกันข้าทำอะไรผิด ข้าว่าถามพวกคนเหล่านี้ดีกว่าเจ้ากะ หงเฉาสั่งทหารเกราะสีเงิน2 คน นำตัวชายชุดดำทั้ง3 คนออกมาสิ ทหารเกราะเงิน2 คนลากตัวชายในชุดดำทั้ง3ออกมาต่อหน้าหลี่ชวนเฉิง หลี่ชวนเฉิงมองไปที่ชายชุดดำทั้ง3 คนอย่างงงงวย แต่ยิ่งเขามองหน้าทั้ง3 คนสีหน้าของเขาก็ยิ่งบิดเบี้ยว ชาย3 คนนี้เป็นคนของเขาพวกเขาถูกส่งให้ไปจับตัวลั่วอูมาแล้ว ทำไมกันพวกเขาถึงถูกจับตัวได้โดยหงเฉา องค์หญิงทรงพักอยู่ที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง ใครจะไปรู้ว่าจะมีชายชุดดำ3 คนเข้ามาลอบจู่โจมไม่เพียงแค่รบกวนองค์หญิงเท่านั้น แต่ยังโอหังกล้าพูดคำสกปรกและนำอาวุธออกมาด้วยเจตนาสังหาร หลังจากที่พวกข้าจับกุมเขามาทรมานให้สารภาพว่ามาจากไหนกลับกลายเป็นว่าพวกเขาเป็นลูกน้องของท่านที่รับคำสั่งของท่านบุกเข้าไปในโรงเตี๊ยม องค์หญิงส่งข้ามาให้ถามท่านว่าจงเกลียดจงชังอะไรหรือมีความแค้นอะไร ท่านถึงได้ส่งคนไปฆ่านาง หงเฉามองตรงไปที่หลี่ชวนเฉิง หัวใจของหลี่ชวนเฉิงเกือบจะพังทลายลงในขณะนั้น ฆ่าองค์หญิงงั้นเหรอ ล้อกันเล่นใช่ไหม การฆ่าราชวงศ์เป็นอาชญากรรมร้ายแรง ต่อให้เขาเป็นบุตรชายขององค์ชายรัชทายาทโทษของเขาก็คือการตายเพื่อชดใช้ เมื่อไรกันที่ข้าจะส่งคนไปฆ่าองค์หญิง ข้าแค่ส่งพวกเขาไปจับลั่วอูองค์หญิงนั้นอาศัยอยู่ในโรงเตี๊ยมที่ลั่วอูอาศัยอยู่งั้นหรือ แล้วพวกโง่เหล่านี้บุกเข้าไปผิดห้องโดยบังเอิญ เนื่องจากความเข้าใจผิดพวกโง่เหล่านี้ ได้แสดงอาวุธของพวกเขาออกมาและพูดอะไรบางอย่างที่พวกเขาไม่ควรพูดงั้นสิ สมองของหลี่ชวนเฉิงประกอบไปด้วยบทละครที่ยิ่งใหญ่ในทันที เข้าใจผิดแล้ว มันเป็นความเข้าใจผิดทั้งหมด หลี่ชวนเฉิงอยากจะร้องไห้ออกมาโดยไม่มีน้ำตา ข้าชุบเลี้ยงเจ้าพวกโง่พวกนี้มาได้ยังไง หงเฉาพยักหน้า นี่เป็นคำตอบของเจ้าสินะ ถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวกลับไปก่อนองค์หญิงยังต้องการให้ข้ากลับไปรับใช้ หลังจากนั้นหงเฉาก็เตรียมที่จะเดินทางกลับไป หลี่ชวนเฉิงรีบหยุดหงเฉาไว้เขาแค่ล้อเล่น แล้วคำพูดเช่นนั้นจะไปทำให้ความโกรธขององค์หญิงสงบลงได้อย่างไร หลี่ชวนเฉิงพยายามอย่างเต็มที่เพื่ออธิบายให้หงเฉาเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงความเข้าใจผิด แม้ว่าคนเหล่านี้จะเป็นคนของเขาแต่พวกเขาไม่ได้มีเป้าหมายเล็งไปที่องค์หญิงอย่างแน่นอน หงเฉาตอบกลับไปอย่างสงสัยด้วยท่าทางที่ยังโกรธขึ้นอยู่บ้าง หากองค์หญิงได้รู้ว่าท่านพูดอะไรออกมา แล้วก็ตอนนี้นางคงจะโกรธยิ่งกว่าเดิม หงเฉาเจ้าเป็นสาวใช้ขององค์หญิง เจ้าพอจะรู้วิธีที่จะทำให้ความโกรธขององค์หญิงสงบลงไหม หลี่ชวนเฉิงถามอย่างเร่งด่วน หงเฉาคิดอยู่ครู่หนึ่ง ถ้าท่านสามารถหาบางสิ่งที่องค์หญิงชอบมาให้นางได้องค์หญิงน่าจะสงบลง มีความสุขและเต็มใจที่จะฟังคำอธิบายของท่าน สิ่งที่องค์หญิงชอบ พูดแห่งดอกไม้สินะ หงเฉาตื่นเต้นจนรีบพูดแทรกขึ้น ข้าได้ยินมาว่าองค์ชายเองก็เข้าร่วมในการประมูลนี่นา หลี่ชวนเฉิงแทบกระอักเลือดออกมาคำหนึ่งด้วยความหงุดหงิด มีอย่างอื่นหรือเปล่า หลี่ชวนเฉิงถามด้วยความละอาย หงเฉาไม่เข้าใจที่อีกฝ่ายพูด อ้าวองค์ชายไม่ได้ประมูลมันมางั้นหรือ ท่านยังไม่ได้ประมูลพูดดอกไม้มาทั้งที่รู้ว่าองค์หญิงชอบมันงั้นหรือ มีอุบัติเหตุเกิดอุบัติขึ้นเล็กน้อยหน้า สีหน้าหลี่ชวนเฉิงหมองลงเล็กน้อย หงเฉามองไปที่หลี่ชวนเฉิงด้วยความผิดหวัง ซึ่งทำให้หลี่ชวนเฉิงรู้สึกเจ็บปวดและอับอายมากขึ้น แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นที่องค์หญิงชอบข้าก็พอได้ยินมาบ้างนะ หงเฉาพูดขณะทำท่าครุ่นคิด หลี่ชวนเฉิงประหลาดใจและถามว่ามันคืออะไรงั้นเหรอ ระหว่างเดินทางมาที่มณฑลหมิงหนานข้าได้ยินมาว่ามีแร้งทรายกลายพันธุ์ปรากฏตัวในเขตหมิงหนานมันมีขนสีขาวและดูศักดิ์สิทธิ์ซึ่งทำให้องค์หญิงสนใจอย่างยิ่ง ความคิดของหลี่ชวนเฉิงดีดดิ้นทำงานอีกครั้ง แร้งทรายกลายพันธุ์ ท่านต้องล้อข้าเล่นแน่ๆ เขาได้ยินมาจากมู่เฉิงว่าก่อนหน้านี้ลั่วอูเคยไปขายแร้งทรายกลายพันธุ์ที่หน้าประตูของโรงประมูลเฉิงเทียน แต่ไม่นานมานี้พวกเขาทั้งสองคนเพิ่งมีเรื่องบาดหมางกันถึงขั้นที่หลี่ชวนเฉิงก็ส่งคนให้ไปจับตัวลั่วอูตอนนี้ถ้าเขาไปขอให้อีกฝ่ายขายแร้งทรายกลายพันธุ์ก็ไม่ต่างอะไรไปจากการตบหัวแล้วลูบหลังเลยสักนิด มีอย่างอื่นอีกหรือเปล่าหลี่ชวนเฉิงถามอย่างระมัดระวัง หงเฉามองอย่างหงุดหงิด องค์ชายถ้าเจ้าไม่จริงใจแบบนี้คำพูดของท่านข้าก็จะลืมมันไปเสียอย่าทำให้ข้าต้องเสียเวลาข้าต้องรีบกลับไปทำหน้าที่ของข้า ข้าไม่ได้ต้องการทำให้เจ้าเสียเวลาหลี่ชวนเฉิงมองดูหงเฉาเขาเหวี่ยงแขนซ้ายแล้วจึงกัดฟันพูดว่าข้าเข้าใจแล้วข้าจะหาทางเอามันมา หงเฉาพยักหน้าด้วยความพึงพอใจแล้วเดินออกไป องค์ชายจากนี้ท่านจะทำอย่างไรต่อไปดีสาวใช้ถามเขาด้วยเสียงต่ำใบหน้าของหลี่ชวนเฉิงสดใสขึ้นทันทีข้าจะทำอะไรได้อีกละก่อนอื่นเลยจงตัดหัวของทั้งสามคนนี้ทิ้งแล้วส่งพวกมันให้เป็นอาหารสุนัข จากนั้นก็ตามหาลั่วอูแล้วซื้อสัตว์วิญญาณตัวนั้นมาซะ ชายชุดดำทั้งสามช่างโชคร้าย แม้ว่าเหตุการณ์จริงยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่พวกเขาก็รู้สึกเหมือนถูกสับลงเป็นกองเนื้อ โอ้มาเพื่อชดใช้ใช่ไหมลั่วอูมองไปที่หลี่ชวนเฉิงผู้ซึ่งมาหาด้วยความจริงใจต่อหน้าเขาซึ่งเขาก็ถามออกไปด้วยท่าทีสบายๆหลี่ชวนเฉิงพยักหน้าใช่นี่คือของขวัญสำหรับการชดใช้ที่ข้าเตรียมไว้ให้ ข้าหวังว่ามันจะช่วยให้ความขุ่นเคืองในอดีตระหว่างเราหายไปนะน้องลั่วหวังว่ามันจะกำจัดความเกลียดชังด้วยรอยยิ้ม ข้างหลังของเขามีคนแบกกล่องขนาดใหญ่มา ลั่วอูเหลือบมองไปที่รายการของขวัญมูลค่า1 ล้านหินวิญญาณทักษะระดับทองไทกูจวนหยงจือ ยารวบรวมพลังวิญญาณระดับ5และยาวิญญาณระดับหายากหลายชนิด ร่วมกันสิ่งของเหล่านี้น่าจะมีค่ามากกว่า3 ล้านหินวิญญาณหลี่ชวนเฉิงได้นำของในคลังสมบัติของตัวเองออกมาจนเกลี้ยง ฝ่าบาท ท่านช่างมีน้ำใจยิ่งนักลั่วอูยอมรับของขวัญอย่างไม่เกรงใจข้าคนนี้ไม่เคยแค้นฝังใจเพราะเกลียดชังแค่หลับไปแล้วตื่นขึ้นมาข้าก็ลืมแล้ว หางตาของหลี่ชวนเฉิงกระตุกเบาๆด้วยความเจ็บใจ ก่อนหน้านี้เจ้าไม่ได้พูดแบบนี้นี่ บทที่ 78 ยกที่ 3 ของการประมูล ที่โรงเตี๊ยมหลี่ชวนเฉิงกำลังเหนื่อยที่ต้องคอยยิ้มอย่างเสแสร้งเต็มทนน้องชายลั่ววันนี้น่าจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่โรงเตี๊ยมใช่ไหม แปลกจังลั่วอูคิดอยู่พักหนึ่งแล้วก็พูดว่าเหมือนว่าไม่นานมานี้ข้าจะได้ยินว่ามีโจรกระจอกบุกมาหวังขโมยของ น่าเสียดายที่โจรโง่ๆทั้ง3คนถูกจับได้ในไม่ช้า มันบอกว่ามันถูกสั่งให้มาขโมยโดยเจ้านายที่เป็นผู้มีอิทธิพลแต่ผู้มีอิทธิพลคนนี้ลึกลับมากข้าไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร หลี่ชวนเฉิงรู้ได้ในทันที แน่นอนว่าเขาพูดถึงลูกน้องงี่เง่าทั้ง3คนของเขาที่บุกเข้าไปผิดห้อง พวกมันเป็นพวกขี้แพ้โดยแท้จริง ที่จริงแล้ววัตถุประสงค์หลักของการมาครั้งนี้ของข้า คือการซื้อพูดดอกไม้จากน้องชายลั่วหลี่ชวนเฉิงกล่าว ลั่วอูหัวเราะในใจแต่ใบหน้าของเขาดูอับอาย การขายมันดูจะยากเกินไปสำหรับข้า ข้ารู้ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าต้องขาดทุนแน่ หลี่ชวนเฉิงรู้สึกเหมือนเลือดออกที่หัวใจ แต่เขาก็ยังคงยิ้มออกมา เจ้าประมูลมันมาด้วยราคา 13.04 ล้านหินวิญญาณข้าจะซื้อในราคาที่มากกว่านั้น1 ล้านหินวิญญาณ เขาควักเงินออกมาเตรียมจ่ายให้ เขาไม่มีทางเลือกแม้ว่ามันจะเจ็บปวดมาก แต่เขาก็จะต้องสงบสติอารมณ์ของตัวเอง แน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็ยืมมาในนามของราชวงศ์ผู้คุมมณฑล ลั่วอูกล่าวอย่างจริงจังว่า ข้าเองก็หวังว่าจะได้รับมิตรภาพจากองค์ชายด้วย แม้ว่าจะซื้อมันในราคาถูกข้าก็ไม่ได้คิดอะไร จริงเหรอ หลี่ชวนเฉิงรู้สึกประหลาดใจ ลั่วอูทำอะไรไม่ถูก แต่ประเด็นคือพูดดอกไม้ไม่ได้อยู่กับข้าแล้ว หลี่ชวนเฉิงตกตะลึง แล้วมันอยู่กับใครกัน ตอนนี้มันอยู่กับทางตระกูลฉูเดิมทีข้าไม่มีเงินมาก พอที่จะซื้อพูดดอกไม้ ลั่วอูถอนหายใจแล้ว ถอนหายใจอีก ข้าจึงยืมเงินจากฉูจงฉวน หลี่ชวนเฉิงเข้าใจ ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมลั่วอูถึงมีเงินมาประมูลได้มากนัก ปรากฏว่ามันเป็นอุบายของผู้คนในตระกูลฉู เป็นเรื่องยากที่จะหาตัวฉูจงฉวนให้เจอแล้ว ยังต้องซื้อพูดดอกไม้จากตระกูลฉูที่ไม่ได้ขัดสนเรื่องเงินทองอีกทั้งพวกเขาเองก็มีแผนจะมอบพูดดอกไม้ให้องค์หญิงเจโรด้วย ดังนั้นตระกูลฉูจะไม่มีทางขายมันแน่ ท่านต้องการให้ข้าติดต่อกับผู้คนในตระกูลฉูหรือไม่ ลั่วอูถาม หลี่ชวนเฉิงส่ายหัวแล้วพูดว่า ไม่เป็นไรข้าได้ยินมาว่าน้องลั่วมีแร้งทรายกลายพันธุ์สีขาวที่ดูศักดิ์สิทธิ์ มันมีค่ามากข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะขายให้ข้าได้หรือไม่ อาลั่วอูตกใจ หลี่ชวนเฉิงเองก็ตื่นตกใจ เป็นอะไรไปงั้นเหรอ ท่านต้องการซื้อแร้งทรายกลายพันธุ์ใช่ไหม ใช่ใช่หลี่ชวนเฉิงไม่เข้าใจความหมายของลั่วอูมากนัก ลั่วอูขมวดคิ้วพร้อมถอนหายใจ และในที่สุดก็พูดออกมาว่า ข้าอยู่อาศัยกับแร้งทรายมานานแล้ว และข้าก็มีความผูกพันกับมัน ในโลกแห่งไหนกันหน้าโง่ตัวหนึ่งกำลังจามอย่างต่อเนื่อง หลี่ชวนเฉิงสับสนเล็กน้อย ไม่ใช่ว่าท่านเพิ่งตั้งประมูลมันที่หน้าโรงประมูลเฉิงเทียนไปเมื่อไม่นานมานี้ไม่ใช่เหรอ มันเป็นความเข้าใจผิดข้าไม่ต้องการขายมันเลย ใบหน้าลั่วอูเต็มไปด้วยความเศร้าโศกอยู่ครู่หนึ่ง แม้ว่าคฤหาสน์ชวนเทียนต้องการให้ข้าประมูลแร้งทรายกลายพันธุ์ที่การประมูลสินค้าข้าก็ไม่เห็นด้วย ในทันใดนั้นหลี่ชวนเฉิงเข้าใจทุกอย่าง ไม่น่าแปลกใจที่เลยที่เขาไม่เห็นแร้งทรายกลายพันธุ์ที่การประมูลสินค้า หลี่ชวนเฉิงรีบพูดว่าในแง่ของราคาข้าจะทำให้เจ้าพึงพอใจแน่นอน2 ล้านหินวิญญาณล่ะเป็นไง มันไม่ได้เกี่ยวกับเงิน ดวงตาของลั่วอูแสดงให้เห็นถึงความคิดถึง ข้ายังจำได้ในปีนั้น ข้าอายุเพียง10 ปีและบางครั้งก็เห็นนกแร้งสีขาวบนชายคา มันนั่งอยู่บนชายคาและมองออกไปในระยะไกลเหมือนกับคนจรจัดผู้โดดเดี่ยวจากบ้านเกิดของเขาที่จากมา ลั่วอูเริ่มเล่าเรื่องราวด้วยอารมณ์และเสียงเศร้า ลีชวนเฉิงกัดฟัน3 ล้านหินวิญญาณ ท่านกำลังทำให้ข้ารู้สึกอับอายจริงๆลั่วอูถอนหายใจ ตอนที่ข้าอายุ12 ปีข้าป่วยหนักชีวิตของข้าตกอยู่ในอันตรายมันเป็นแร้งทรายที่ยอมพาข้าข้ามทะเลทรายอันกว้างใหญ่ เพื่อหายาวิญญาณมาให้ข้าและเลี้ยงข้าด้วยเลือดของตัวมันเอง เพื่อให้ข้ากลืนได้มัน ลีชวนเฉิงตกโต๊ะ5 ล้านหินวิญญาณ สัตว์วิญญาณที่มีความสัมพันธ์กับอารมณ์อ่อนไหวเช่นนี้ยากที่อีกฝ่ายจะยอมแพ้หลี่ชวนเฉิงเองก็เข้าใจเรื่องนี้เช่นกันแต่ไม่ว่ายังไงเขาก็จะต้องได้รับแร้งทรายกลายพันธุ์มาครอบครองเพื่อไปขอโทษองค์หญิง ใบหน้าของลู่อูเศร้าเมื่อข้าอายุ14 ปีครอบครัวของข้าพบว่าข้าไม่มีทักษะ ในฐานะผู้ใช้พลังวิญญาณ เมื่อข้าเหงาและตกอยู่ในจุดต่ำสุดของชีวิต มันก็เป็นแร้งทรายตัวนี้ที่อยู่กับข้าตลอดเวลาข้ายังจำได้เมื่อมันกระซิบข้างหูของข้า6 ล้านลีชวนเฉิงกัดฟันของเขา ลั่วอูหอดสงสัยไม่ได้ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดทำท่านึกฟื้นถึงความทรงจำเมื่อข้าอายุ16 ปี น้องโลภพอเธอ7 ล้านหินวิญญาณโปรดขายให้ข้าเถิดคำพูดของหลี่ชวนเฉิงแฝงด้วยความอ้อนวอนอยู่ ลั่วอูถอนหายใจยาวใบหน้าของเขาแสดงความลังเลอย่างแรงกล้าที่จะยอมแพ้เอาละตกลง ราคาตกลงที่7 ล้าน สัตว์วิญญาณกลายพันธุ์ระดับทองแดงแม้ว่ามันจะถูกนำไปที่โรงประมูลก็คงมีราคาได้มากสุดแค่2 ล้าน ลั่วอูพึงพอใจ ลั่วอูส่งพลังวิญญาณไปที่มือของเขาลั่วอูเรียกแร้งทรายกลายพันธุ์ออกมาจากไหปีศาจ แกวก แร้งทรายกลายพันธุ์ปรากฏขึ้นในทันทีมันดูสับสนเล็กน้อยแต่ก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วด้วยการจ้องไปที่ลั่วอู ข้ากำลังพาน้องชายตัวน้อยของข้าไปครอบครองดินแดน แล้วเจ้าเรียกข้าออกมาทำไม เจ้ามนุษย์น่ารังเกียจ ลั่วอูเตะนกหน้าโง่อย่างไร้ความปราณีจงซื่อสัตย์นะเจ้านกโง่หลังจากนี้ไป องค์ชายคนนี้จะเป็นนายใหม่ของเจ้า ลีชวนเฉิงมอง ลั่วอูอย่างสงสัย พวกเขาดูไม่เหมือนพันธมิตรที่อยู่ด้วยกันมานานหลายปี นกโง่กำลังโกรธ เจ้ากล้าขายข้าอีกครั้งงั้นเหรอ ลั่วอูลดเสียงของเขากระซิบข้างหูเจ้านกพูดว่าเจ้าไปกับเขาก่อนแล้วเจ้าก็อาศัยจังหวะกลับมาเร็ว หาเมื่อเจ้ากลับมาข้าจะให้ยารวบรวมพลังวิญญาณ50 เม็ดให้ตกลงไหม นกหน้าโง่ลังเล มันสามารถเร่งการฝึกฝนตัวเองได้ด้วยยา แต่ลั่วอูไม่เคยให้มันมาก่อน มันได้แต่ดูต้าหวงที่มีความคืบหน้าในการฝึกฝนอย่างรวดเร็วซึ่งมันอิจฉามาก นกโง่ส่ายหัวของมันแล้วเหยียดปีกสีขาวหิมะเล็กน้อย โอ้เจ้าหวังจะใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้สินะลั่วอู่ยิ้มอย่างสนุกสนานและกระซิบ ถ้าเป็น100 เม็ดเจ้าก็ไม่มีปัญหาสินะ นกโง่มีความพึงพอใจมากที่ได้ยินมันรู้สึกว่าอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบแล้ว แล้วแผ่นควบคุมสัตว์วิญญาณล่ะลีชวนเฉิงถาม ลั่วอู่กล่าวอย่างไม่ได้ตั้งใจไม่มีแผ่นควบคุมสัตว์วิญญาณหรอก มันฉลาดมากจนข้าไม่ต้องทำสัญญา นั่นไม่ดีเลยลีชวนเฉิงหยิบกาดวิญญาณที่ว่างเปล่าออกมาและลองทำสัญญากับนกโง่ ต่อมาลีชวนเฉิงก็ให้เงิน7 ล้านหินวิญญาณกับลั่วอู่แล้วนำเจ้านกหน้าโง่ออกไป องค์หญิงเจียโรไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเป็นเรื่องปกติที่เธอจะย้ายออกไปหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นตอนนี้หลี่ชวนเฉิงต้องการไปที่บ้านพักใหม่ขององค์หญิง ออกมาหลังจากยืนยันการจากไปของหลี่ชวนเฉิงลั่วอู่ก็พูดเบาๆหลังจากนั้นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดสีเขียวก็เดินออกมาจากด้านหลังผ้าม่านกันห้อง ซึ่งนางคือสาวใช้อีกคนหนึ่งขององค์หญิงเจียโรนามว่าฉิงเหมย นายน้อยลั่วช่างเก่งในการหลอกล่อฉิงเหมยเคยถูกตบโดยลั่วอู่ทำให้นางไม่มั่นใจในตัวเขาแต่หลังจากสองเหตุการณ์นี้จบลงนางก็อดไม่ได้ที่จะเชื่อในตัวเขา ลั่วอู่หัวเราะและพูดว่าต้องขอบใจองค์หญิงของพวกเจ้า ในเมื่อยังยึดถือตามกฎเก่าเงินที่เจ้าจะเอาไปก็คือ 3.5 ล้านหินวิญญาณ ฉิงเหมยเก็บหินวิญญาณไปอย่างเงียบๆนี่คือสิ่งที่ลั่วอู่และองค์หญิงเจียโรได้วางแผนกันไว้พวกเขาหลอกต้มเงินจากหลี่ชวนเฉิงเป็นจำนวนมากเพื่อลงโทษเขา บทที่ 79 หากท่านมีความสุขแล้วก็ บนรถม้าอันแสนงดงาม นกหน้าโง่หวีขนสีขาวของมันอย่างหยิ่งผยองราวกับว่าเป็นกษัตริย์ที่กำลังเดินทางไปตรวจสอบอาณาเขตปกครองมันยึดตำแหน่งที่สำคัญที่สุดบนรถ มุมปากของหลี่ชวนเฉิงกระตุกเบาๆแม้ว่าจะยังมีมาดดูศักดิ์สิทธิ์อยู่บ้างแต่นิสัยของมันน่ารังเกียจเกินไป ไม่แปลกใจเลยที่ลั่วอู่สามารถมีชีวิตอยู่กับสัตว์วิญญาณเช่นนี้มาได้ตั้งหลายปีมันน่ารำคาญน่าหงุดหงิดพอๆกันกับลั่วอู่ เจ้าหลบออกไปอยู่อีกด้านสิหลี่ชวนเฉิงกล่าวด้วยอารมณ์ไม่ดี นกโง่เหลือบมองมาที่เขาจากนั้นมันก็แต่งขนของมันต่อโดยไม่สนใจเขา คิ้วของหลี่ชวนเฉิงเกือบจะบิดเบี้ยวเป็นเชือกข้าใช้เงิน7 ล้านซื้อแกมาแต่แกกล้าที่จะปฏิบัติตัวกับข้าอย่างนี้งั้นเหรอหลี่ชวนเฉิงนำแผ่นควบคุมสัตว์วิญญาณออกมาทันทีเจ้านกโง่ออกไปจากที่นั่งเดี๋ยวนี้นี่ไม่ใช่สถานที่สำหรับสัตว์ขนแบนอย่างเจ้าจะนั่งได้ นกโง่โกรธ สัตว์ขนแบน แม้แต่ลั่วอู่ก็ยังไม่กล้าเรียกข้าเช่นนี้เจ้ากล้าดูถูกข้าได้อย่างไรหลี่ชวนเฉิงรู้สึกเย็นสันหลังจู่ๆเจ้านกโง่ตัวนี้ก็ดูน่ากลัวขึ้นมาได้อย่างไรกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นข้าทำสัญญากับมันไปแล้วนี่ ทำไมมันถึงไม่ฟังข้าหลี่ชวนเฉิงตรวจสอบแผ่นควบคุมสัตว์วิญญาณก็ไม่มีปัญหาอะไร เขาตรวจสอบแร้งกลายพันธุ์ด้วยพลังวิญญาณของเขาและรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าพลังของพันธสัญญาได้หายไปแล้ว ทำไมกัน ทำไมมันถึงไม่มีพันธสัญญาล่ะ ก่อนหน้านี้เขารีบร้อนเกินไปที่จะใส่ใจกับการตอบสนองของแร้งกลายพันธุ์ เขาเพิ่งทำสัญญาไปและก็ไม่ได้สนใจมัน มันจึงเกิดเป็นความผิดพลาดได้อย่างนั้นเหรอ แกวก นกหน้าโง่ร้องเสียงดังขึ้นแล้วตบใบหน้าของหลี่ชวนเฉิงด้วยปีกของมันและกรงเล็บอันแหลมคมของมันก็จ่อมาที่หน้าของเขา อากก หลี่ชวนเฉิงปิดใบหน้าของเขาด้วยความเจ็บปวดยังคงมีรอยแดงจากการถูกตบและบาดแผลเล็กๆหลายสิบแผลปรากฏบนร่างกายของเขาในไม่ช้าเสื้อผ้าของเขาก็ดูโทรม และน่าสังเวช เจ้านกโง่ เขาต้องการให้ลูกน้องของเขายิงนกที่โง่เขลาตัวนี้ แต่เขาก็ไม่สามารถทำได้ นกโง่ตัวนี้ถูกซื้อไปแล้วด้วยเงิน7 ล้านหินวิญญาณอีกทั้งเขายังต้องนำมันไปให้กับองค์หญิงเจโรเพื่อขออภัยโทษ ใครจับมันอยู่กับที่ให้ข้าที ลูกน้องหลายคนวิ่งเข้ามาจากภายนอกและจับเจ้านกมัดในเวลาไม่นานนัก ตบข้าเจ้ากล้าที่จะตบข้างั้นเหรอ ลีชวนเฉิงตบนกโง่อย่างแรง ดวงตาของนกหน้าโง่นั้นเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เจ้ากล้าจ้องที่ข้าดาวงสายตาแบบนั้นเหรอ ลีชวนเฉิงเตะนกโง่อีกครั้ง จากนั้นเขาก็หยิบแผ่นควบคุมสัตว์วิญญาณออกมาและส่งพลังทำพันธสัญญาอีกครั้ง นกหน้าโง่เริ่มคิดแผนฉลาดๆได้ในทันที เอาล่ะไปกันเถิด ลีชวนเฉิงคิดว่าสัญญาได้เสร็จสิ้นแล้ว แต่ในขณะที่ลูกน้องของเขาปล่อยนกโง่ออกตาของมันก็เฉียบแหลมราวกับนกอินทรีที่กำลังจะตะครุบเหยื่อ นกหน้าโง่กระพือปีกและหายใจรวบรวมพลังวิญญาณเข้าทางปาก ตู้มมม แสงสีขาวส่องสว่างขึ้นสู่ท้องฟ้าและทำลายหลังคารถม้า ลำแสงสีขาวยิงออกไปในทันทีดึงดูดความสนใจของผู้คนนับไม่ถ้วนลำแสงนี้กระพริบในอากาศ 2-3 ครั้งจากนั้นก็หายไปอย่างสมบูรณ์ แน่นอนลำแสงนี้เป็นของเจ้าแร้งกลายพันธุ์ ลีชวนเฉิงมองไปที่รูบนหลังคารถและสักครู่ก็ตกอยู่ในความสับสนอย่างสมบูรณ์ ทำไมมันถึงต่อต้าน เขาก็เห็นแล้วอย่างชัดเจนว่าพันธสัญญามีผลแล้ว ทำไมมันถึงยังขัดขืนได้ เป็นเวลานานมีเสียงเศร้าที่เกิดขึ้นในรถม้าที่ผุพัง อ้า หินวิญญาณของข้า ไปไล่จับไอ้เจ้านั่นมานี่สิ ลั่วอูนำพาองค์หญิงไปที่คฤหาสน์ตระกูลฉู เมื่อได้เห็นถึงความสูงส่งขององค์หญิงแล้วตระกูลฉูก็ตกตะลึงและทุกคนก็ยุ่งวุ่นวายในทันที อย่างไรก็ตามเนื่องจากองค์หญิงเจโรยังคงอยู่ในสภาพอ่อนแรง นางจึงไม่ปรากฏตัวออกจากราชรถ นางเพียงแค่พูดและส่งเสียงของนางออกมาซึ่งก็เพียงพอที่จะกระตุ้นตระกูลฉู มันเป็นความจริง คุณสามารถได้รับความโปรดปรานจากองค์หญิงด้วยการครอบครองพูดดอกไม้ เห็นไหมว่าองค์หญิงมาด้วยถึงที่นี่ตัวเองและพวกเขายังเตรียมที่จะใช้คฤหาสน์ตระกูลชูเป็นที่พักชั่วคราวมันช่างยอดเยี่ยมจริงๆ บุตรชายคนโตของเจ้าอยู่ที่ไหน ตัวละครหลักของตระกูลฉูยังไม่ปรากฏตัวออกมาในฐานะที่เป็นดั่งน้องชายขององค์หญิงลั่วอูจึงจำเป็นต้องหาใครสักคนมารับหน้าแทน สาวใช้ของตระกูลฉูพูดนายน้อยคนโตกำลังอยู่ในการช่วงเวลาการศึกษาของเขาเจ้ากะ ศึกษา ลั่วอูขบริมฝีปากของเขาฉูจงฉวนสามารถอ่านหนังสือได้ด้วยทำไมข้ารู้สึกไม่อยากจะเชื่อ หลังจากสอบถามเกี่ยวกับสถานที่ที่ฉูจงฉวนทำการศึกษาอยู่ลั่วอูในฐานะเพื่อนของฉูจงฉวนและตัวแทนขององค์หญิงก็เดินเข้าไปที่ศาลาชั้นในของฉูจงฉวนและไปหาฉูจงฉวนที่อยู่ระหว่างกำลังศึกษาหาความรู้ เจ้าช่างเป็นหลานชายที่ยอดเยี่ยมจริงๆให้ตายเถอะช่างยโสโอหังเสียงคำรามหนาดังขึ้นในศาลาการศึกษา ท่านเองก็เป็นคนแก่ที่แย่มาก ท่านเพียงแต่พึ่งของเก่าๆคนเก่าๆและขายของเก่าเพื่อดูหมิ่นเหยียดหยามคนอื่น เสียงของฉูจงฉวนดังขึ้น ลั่วอู่ซ่อนตัวอยู่ข้างๆอย่างเงียบๆเจ้าจะยอมเอามันไปส่งดีๆไหมเสียงดังนี้คุ้นเคยกับลั่วอู่มันเป็นของฉูจานเทียนซึ่งเป็นผู้อาวุโสของตระกูลฉู ไม่ ทำไมเจ้าไม่อยากเอามันไปส่งหา ก็ข้าไม่ชอบองค์หญิงนี่จะให้ข้าวางตัวยังไงถ้าข้าเอามันไปให้พวกเขา เจ้าโม้เหม็นอะไรของเจ้าเนี่ยฉูจานเทียนเยาะเย้ย ฉูจงฉวนตบมือกับโต๊ะท่านพูดอะไรของท่านไม่ใช่ว่าท่านต้องการให้ข้าดื่มด่ำกับความสูงส่งขององค์หญิง ปล่อยให้องค์หญิงได้รับอิทธิพลจากตระกูลฉู องค์หญิงจะได้สนใจพวกเรา เพื่อที่ข้าจะได้เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงเรื่องไงหากท่านในอดีต ยังไม่มีหวังแล้วทำไมท่านถึงคิดว่าข้าจะทำมันได้ ตระกูลฉูเพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจได้ไม่นานนัก แม้ว่าความแข็งแกร่งทางฐานลูกค้าและเงินจะเพียงพอแต่เส้นสายภายในนั้นยังไม่เพียงพอในสายตาของคนจำนวนมากพวกเขายังคงเป็นตระกูลเศรษฐีใหม่ เจ้าฉูจานเทียนสำลักอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดด้วยความโกรธถ้าเจ้าไม่ออกไปส่งมันข้าจะหักเงินเดือนทั้งหมดของเจ้า ก็หักไปสิข้าไม่สนใจ ฉูจงฉวนมีหลักฐานการเงินที่แข็งแกร่ง เขาเพิ่งได้1 ล้านหินวิญญาณมาจากการของลั่วอู ซึ่งก็เพียงพอที่จะใช้เป็นเวลานาน ถ้างั้นข้าจะทุบซ่องทั้งหมดในเขตหมิงหนาน ฉูจานเทียนใช้ไม้ตายนี้อีกครั้ง ฉูจงฉวนเป็นคนใจร้อน ท่านช่วยมีความคิดใหม่ๆได้ไหมมาไม้นี้อีกกี่ครั้งข้าก็ไม่เดือดร้อน แต่มันก็ได้ผลใช่ไหมล่ะ ไปส่งให้ไวที่สุดเท่าที่ท่านจะทำได้เลย ฉูจงฉวนมีเรื่องข้องใจ คือสุดท้ายผู้อาวุโสอย่างข้าก็ยังเป็นบรรพบุรุษของเจ้าเจ้าน่ายังเด็กเกินไป ฉูจานเทียนเดินจากศาลาการศึกษาออกไปอย่างมีชัย ฉูจงฉวนเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าจากในศาลาการศึกษาของเขาและถอนหายใจ ต้องโทษตัวข้าที่ข้าดูดีเกินไปข้าดูดีเกินไปจนตระกูลฉูทั้งหมดไม่สามารถหาคนที่ยอดเยี่ยมได้สักครึ่งของข้ามาแทนที่ข้าได้ แวไรยังอาย เสียงแผ่วเบาดังขึ้นมา ฉูจงฉวนโกรธขึ้นใครพูดคนที่กล่าวคำนั้นเมื่อกี้จงเดินออกมา ลั่วอูเดินออกมาช้าๆ โอ้ฮ่าฮ่า น้องชายลั่วทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ ชูจงฉวนรีบเปลี่ยนท่าทีอย่างประหลาดใจ ข้ามาที่นี่ในนามขององค์หญิง ลั่วอู่กล่าว หลังจากนั้นลั่วอู่และชูจงฉวนก็พูดคุยเกี่ยวกับองค์หญิง ตั้งแต่เรื่องที่องค์หญิงถูกซุ่มโจมตี และสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวพวกเขาเพิ่งได้พบกับองค์หญิง และเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน ไม่ต้องกังวลไปองค์หญิงแค่ต้องการพูดดอกไม้ และตอนนี้นางไม่ต้องการพบใครอีก ลั่วอู่กล่าว ชูจงฉวนโล่งใจจนหัวเราะออกมา เยี่ยมมากข้ากำลังห่วงเลยว่าองค์หญิงจะเผลอตกหลุมรักข้าหรือเปล่า ลั่วอู่มองมาที่เขาอย่างละเหี่ยใจ หากเจ้ามีความสุขแบบนี้ก็พอแล้วล่ะนะ